โอ้กูก้าวเดินกันไม่พักอ่ะและไม่มีวันหยุดเป้าหมายของเราคือชัยชนะและจะต้องทำให้มันสุดเสียงเชียร์ที่ดังจากในสนามให้ทีมเดินหน้าตะบันบุกผลิตสกอร์ถล่มทลายยิงกันกระจายให้มันจุกถึงแม้จะล้มแต่กูจะลุกต่อให้วิ่งไกลเป็นพันโลพวกเราต่างทำกันด้วยใจรักตั้งแต่กองหน้าไปยันโกซ้อมกันทุกวันเป็นกิจวัตรเพื่อให้ทุกอย่างนั้นมัน flow ผลักดันแนวหน้าให้เจิดจรัสขยับเป็นดาวซัลโวอ๋อแชมป์นั้นอยู่ไม่ไกลถ้าหากร่วมใจกันไปเก็บสำรองที่นั่งก็พร้อมจะลงถ้ามีคนหนึ่งคนใดเจ็บทุกคนในทีมนั้นล้วนสำคัญเด็กใต้มึงรู้กูใจเด็ดแชมป์ปีนี้นั้นพวกกูจองจาก NAKHONSI UNITED เก็บสามแต้มไปทีแล้วนัดเราทำไม่ยากเป็นง่ายขึ้นหัวตารางและกูไม่ลงจะไม่ให้ใครแซงได้เรายอดขุนพลนครศรียกทัพมารวมกันเป็นค่ายให้สมฉายาที่ได้กันมาเราคือมังกรแดนใต้โยกเหมือนกับขงเบ้งที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสในทุกตำแหน่งเราอันตรายพี่ไหวเหมือนลายโมซาร์ทนรบถึงคราวต้องออกศึกจะต้องจับโล่โชว์ดาบโค้ชที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์มันกับวีลัสโบอาด NAKHONSI UNITED กูพร้อมตะลุยพร้อมตะบันไม่เคยกลัวหน้าไหนกูพร้อมจะลุยพร้อมประชันถ้าเกิดมึงคิดประมาทกูเป็นข้อที่มึงต้องระวังเพราะจาก
พวกเราเนี่ยอายุแค่แปดถึงสิบสองขวบเนี่ย
นายทวารมากับวิชาคงกระพันนครศรียูไนเต็ดกูพร้อมตะลุยพร้อมตะบันไม่เคย
นะถ้าเรา สามารถที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้สามารถที่จะนะ ผู้รักษาประตูแยกแยกเลยนะเดินไปหาที่พี่บอลเห็นไหมพี่บอลที่ใส่ถุงใส่ถุงมือนะ
ที่แม่งเคโทษสุดยอดเป็นแรงลูกเพ่ยัดแค่คลื่นลูกใหม่พร้อมจะซัดในทุกนัดและนี่คือเสียงของราพัดรำกูต้องคมในทุกวักแต่กูไม่ดังเป็นจุดประทัดแต่ไม่เป็นรองมึงหรอกนะทั้งหมดที่ทำเพราะใจกูรักมึงฟังให้ชัดกันนะครับกันนะครับ
จนกว่าจะถึงระดับประเทศและเราจะไปให้ไกลที่สุดไม่ว่าแข่งอยู่ประเทศ
ไปเก็บสำรองที่นั่งกูพร้อมจะลงถ้ามีคนหนึ่งคนใดเจ็บทุกคนในทีมนั้นล้วนสำคัญเด็กใต้มึงรู้กูใจเด็ดแชมป์ปีนี้นั้นพวกกูจองจาก NAKHONSI UNITED เก็บสามแต้มไปทีแล้วนัดเราทำไม่ยากเป็นง่ายขึ้นหัวตารางและกูไม่ลงจะไม่ให้ใครแซงได้เรายอดขุนพลนครศรียกทัพมารวมกันเป็นค่ายให้สมฉายาที่ได้กันมาเราคือมังกรแดนใต้โยกเหมือนกับขงเบ้งที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสในทุกตำแหน่งเราอันตรายพี่ไหวเหมือนลายโมซาร์ทนรบถึงคราวต้องออกศึกจะต้องจับโล่โชว์ดาบโค้ชที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์มันกับวีลัสโบอาด NAKHONSI UNITED กูพร้อมตะลุยพร้อมตะบันไม่เคยกลัวหน้าไหนกูพร้อมจะลุยพร้อมประชันถ้าเกิดมึงคิดประมาทกูเป็นข้อที่มึงต้องระวัง NAKHONSI UNITED พร้อมจะลุยพร้อมจะบั่นไม่เคยกลัวหน้าไหนกูพร้อมจะลุยพร้อมประชันถ้าเกิดมึงคิดประมาทกูเป็นข้อที่มึงต้องระวังเพราะจารุเดชนายทวารมากับวิชาคงกระพันเจาะพลิกล็อกเกมเหมือนสร้างบัญชีซิปล็อกเมื่อเพลงประจำสโมสรมาอยู่ในเพลงฮิปฮอปเจียไม่ต้องสร้างภาพกูคงไม่ต้องคิดล็อกคุณกิจมาเป็นหัวเรือใหญ่ต้องยกให้เป็น โตนิโอเขาบอกว่าพี่แม่งโคตรเท่อะพี่แม่งเคโทษสุดยอดไปเลยอันลูกเพยัดแค่คลื่นลูกใหม่พร้อมจะซัดในทุกนัดและนี่คือเสียงของราพัดรำกูต้องคมในทุกวักแต่กูไม่ดังเป็นจุดประทัดแต่ไม่เป็นรองมึงหรอกนะทั้งหมดที่ทำเพราะใจกูรักมึงฟังให้ชัดกันนะครับกันนะครับสู้กันเหมือนกับเสือกูไม่ใช่หมาจนตรอกเมื่อทีมโดนลงแข่งสกอร์ต้องนำอยู่บนบอร์ดเล่นเดาทางเหมือนจับสายกีตาร์ไปมาบนคอร์ดตุ้มเดียวหายเข้าตาข่ายกูทำมึงตายคาคมหอก NAKHONSI UNITED กูพร้อมจะลุยพร้อมตะบันไม่เคยกลัวหน้าไหนกูพร้อมจะลุยพร้อมประชันถ้าเกิดมึงคิดประมาทกูเป็นข้อที่มึงต้อง